นี่สวยจังเลย นี่ เก็บเลย ต้นใหญ่ให้เขาแตก ต้นเล็กแบบนี้ นี่เราก็จะได้แบบนี้
เงี้ยไหม
สวยมาก เอาใส่จาน จานมีแต่ดินแล้วลูก สวยไหมคะ สวยจังเลย <laughs> ผักหล่นหมดแล้วลูก <laughs> เอาเด็ดเลย นี่ เอาแต่ดอกลูก เอาแต่ดอก อ๋อ เก็บไว้ เอ้า หล่นหมดเลย
ไม่ แม่หนู
เอาใส่จานเลย อืม อ่ะลูก เด็ดเอายอดมัน ถอนออกมาเลย จะได้ปลูกใหม่นะ อึ๊บ
เค
นี่ นี่ค่ะ
เป่า
ว้าว ว้าว อ่ะ ใส่จานไว้ให้แม่นะ จ้า ขอบคุณค่ะลูก
เป่าเป่า
ว้าว ว้าว นี่เลย สวย เอ้า ใคร พี่ พี่เขาเลิกโรงเรียนลูก เลิกเรียนแล้ว กลับบ้าน ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน โอ้ ทำไมถอนทิ้งอย่างนั้นน่ะลูก นี่ แม่เลือกเอาแต่ยอดแบบนี้
นี้
อุ้ยน้ำแข็งเหยียบผัก น้ำแข็งเหยียบผัก <laughs> ขยับมา โอ้ย น้ำลูก ลูกแม่ <laughs> นี่ไงลูก อ่ะ หยิบมา หยิบมาให้แม่ แม่จะเด็ด แม่จะเด็ดเอาแต่ยอดเขา ขอบคุณนะคะ เย้ นี่ค่ะ ได้แล้ว ว้าว ไปกันเถอะ ว้าว